จ้งโปรจัดโปรมีส่วนลด 419,000 บาทนะครับ ก็ลดลงไป 30,000 เลยนะครับ แถมประกันภัยให้ด้วยเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เรามี ขับฟรี 90 วันก็ยาวกันไปถึงปีหน้าต้นปีกันเลยทีเดียว ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน รับประกันเครื่องเกียร์นานสุด 3 ปีนะครับ มีให้ครบ
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ KR Smart Car ราชบุรี วันนี้พามาชมรถเก๋งกันต่อ สีขาวสีสวยยอดนิยม คันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 Mid หรือว่า เป็นรุ่นกลางในยุคปีคศ 2020 Mid 2020 ออปชั่นได้อะไรบ้างนะครับ ก็คงจะเป็น เหมือนกับตัว Entry นะครับ ไฟหน้านะครับ ก็โคมฮาโลเจนนะครับMulti Reflector นั่นเอง หรือว่าไม่มีสปอตไลท์ เดิมมาเป็นล้อแม็กสีบรอนซ์ ขอบ 15 เราก็มาเปลี่ยนเป็นล้อ TE 37นะขอบ 15 เช่นกัน กระจกขึ้นมาอยู่ที่นะครับปลายกระจกมองหลังแล้วก็ ครอบด้วย สีดำเงาๆ กุญแจนะครับมันคงเป็นรีโมทอันนี้ได้มาครบ 3 ดอก ครับไฟท้ายเป็น LED ไฟท้ายนะครับEntry Mid หรือว่า Sport ก็จะเป็นนะครับเหมือนกันทั้งหมด ตัวนี้มีกล้องด้านหลังด้วยเนาะเพราะว่าเป็นตัว Mid แล้วก็เป็นแฮชแบ็กนะยาริส5ประตูถ้า Ativ จะเป็นซีดานเรามาดู โครงสร้างตัวรถกันนะครับ อันนี้9ประตูนะครับมาสวยๆเป็นทิวยาวๆเลยนะครับนี้ จิกเข้าไปจะเป็นรอยเล็บแล้วก็จะคืนรูปค่อยๆคืนนะครับแล้วก็จะเป็น โครงเดิมๆเนี่ยนะครับให้น้องพาไล่ดูเลย 2020 ตัวมิด มียางอะไรหรือไม่นะครับไม่มีก็เป็นชุดเติมลมยางแล้วก็ปะยางลงในตัว ครับ โครงสร้างครับอันนี้นะครับซ้ายขวา นะครับสวยๆเดิมๆแล้วเราก็มาดูกันที่ ประตูนะครับเราพาดูโครงสร้างไปด้วยนะครับแล้วก็ รีวิวสภาพนะครับแนะนำราคาอันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า สีดำนะครับได้น้ำเงิน ในรหัสมิดหรือว่ารุ่นกลางในปี 2020 อันนี้นะครับ กระจกก็จะเป็นระบบนะครับ ปรับไฟฟ้าและมีพับไฟฟ้านะครับเป็นเซ็นทรัลล็อก เป็นกระจกออโต้ด้านผู้ขับขี่พวงมาลัยมีนะครับตัวควบคุมระบบ สื่อสารหรือว่าระบบโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับมีจอ พร้อมต่อบลูทูธ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ครับผม ไมล์กิโล 58,375 กิโลเมตร ประตูนะครับ ด้านหน้าขวาสวยๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ พาดูด้านหลัง เรามาชมด้านหน้ากัน เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเป็น VVTi IE เขาว่ากันว่าอัตราเร่งก็จะดีขึ้นนะครับจาก VVTi 1.2 ที่เป็นฝาครอบใหญ่ๆนะครับรุ่นเก่า อันนี้ก็คือจะเป็นตัว minor change แล้วนะครับน็อต ฝากระโปรงโครงสร้างนะครับรอยอาร์คตามอกคาหน้า ครับสวยงามอยู่ครบน้องพาดูอย่างละเอียดเลยนะครับนี่นะครับ รอบๆตัวรถเลย เดิมนะครับโครงสร้างเดิมสวย สีสันรอบคันนะครับสวยบาง รถเปลี่ยนแม็กให้แล้วพร้อมใช้ ตรวจสภาพให้แล้วด้วยนะครับ ตรวจกันแบบ2ต่อเลยนะครับตรวจจากวันทูคานะครับแล้วดูภายในกันสักนิด ว่าได้เกรดไหนนะครับอันนี้ นะเป็นเกรด A เลยนะครับ แล้วก็ตรวจจาก KR Smart Car ของเราด้วยนะครับราคาเราจำหน่ายอยู่ที่ 419,000 บาทมาวันนี้เรามารีวิวด้วยแล้วก็มา แจ้งโปรจัดโปรมีส่วนลด 419,000 บาทนะครับ ก็ลดลงไป 30,000 เลยนะครับ แถมประกันภัยให้ด้วยเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เรามี ขับฟรี 90 วันก็ยาวกันไปถึงปีหน้าต้นปีกันเลยทีเดียวดอกเบี้ย 0% 12 เดือนรับประกันเครื่องเกียร์นานสุด 3 ปีนะครับมีให้ครบรถยกรถสไลด์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตัวนี้ 419,000 บาทลด 30,000 บาทก็จะเหลือ 389,000 บาทนั่นเองจากผ่อน 8,000 จะลดลงมาเหลือ 7,000 บาทนะครับคุยกับน้องๆทีมงานฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับพาดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจอันนี้ก็คือเป็นโฉมล่าสุดนะครับดีไซน์ล่าสุดแต่ว่าเป็นรุ่น Mid นะครับ ก่อนที่จะออกเป็นตัวสปอร์ตในปี 2022 นี้ นะครับก็แตกต่างกันตรงที่ตัวสปอร์ตจะมีไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED อย่างอื่นก็คล้ายคลึงกันหมดนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับ Yaris 1.2 Mid 2020 419,000 บาทลด 30,000 จากผ่อน 8,000 ลดเหลือผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.